จากเว็บนอเวลยอดนิยม สู่ภาพยนตร์ Coming Out Age ที่จะทำให้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหน รักก็คือรัก
分かってる。彼女が好きなものは。
What She Likes ฉันวาย นายเกย์ขอหัวใจอย่าเซโน
僕はゲイだ。
จุนอันโด นักเรียนม.ปลายแสนธรรมดา ผู้ปกปิดทุกคนว่าชอบผู้ชาย และกำลังคบหาดูใจกับมาโกโตะ ชายที่แต่งงานและมีลูกแล้ว จนวันหนึ่ง เขาดันบังเอิญไปพบกับซาเอะมิอุระ เพื่อนร่วมห้องที่โรงเรียน ผู้กำลังจะซื้อการ์ตูน BL
安藤。
และขอให้จุนปิดไว้เป็นความลับ เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นสาววาย
これだから腐女子はって思ってるよね。
จุนรู้สึกว่าซาเอะอาจจะเป็นคนที่เข้าใจเขาได้ และความสดใสของเธอก็ดูดทั้งคู่ให้ใกล้กัน อีกทั้งเพื่อนๆของจุนต่างก็เชียร์ให้ทั้งสองคบกัน
安藤って彼女いんの？え？
แต่จุนก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขานั้นเป็นเกย์
三浦さん、僕は。
What She Likes ดัดแปลงจากเว็บนอเวลในชื่อเดียวกัน ที่แต่งขึ้นในปี 2016 อย่าง What She Likes Are Homosexuals Not Me ของนาโอโตะอาซาฮาระ ที่ติดชาร์ตเว็บไซต์คากูโมยุจนต้องตีพิมพ์เป็นหนังสือในปี 2018 และได้รับคำวิจารณ์แง่บวกอย่างล้นหลาม หลังจากนั้นไม่นานก็ถูกดัดแปลงเป็นเวอร์ชันมังงะในปี 2019 และเวอร์ชันซีรีส์อย่าง A Fujoshi Thoughtlessly Confessed to a Gay Man และปีนี้ก็ถึงคราวสำหรับเวอร์ชันภาพยนตร์ที่ตั้งคำถามว่าสาววายจะรักกับหนุ่มเกย์ได้หรือไม่
私、安藤君のことが。
ประเด็นสุดละเอียดอ่อนก็ต้องถ่ายทอดอย่างละเมียดละไม โชโกะ คุซาโนะผู้กำกับฝีมือน่าจับตาที่ก่อนหน้านี้เคยฝากผลงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงที่ตกหลุมรักเกย์มาแล้ว อย่าง Bittersweet หลังจากที่อ่านนิยายจนจบ เขาถึงกับต้องยอมรับว่า เขาไม่ได้หลั่งน้ำตาจากการอ่านนิยายมานานมากแล้ว แต่สำหรับเรื่องนี้ เขาพบว่ามันมีประเด็นที่ลึกซึ้งจนต้องปรับเปลี่ยนความคิดและทัศนคติของตัวเอง เกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศไปเลย
ずっと悩んできたんだよ。必死に周りに合わせて生きてきたんだよ。
เขายังเผยอีกว่าจุดประสงค์ของเรื่องนี้คือการอัปเดตค่านิยมของคำว่าปกติ ที่มีความหลากหลายและขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล โดยเฉพาะความหลากหลายทางเพศ ที่มักถูกมองเป็นเรื่องไม่ปกติ เขาอยากทำให้สังคมได้เข้าใจมากขึ้น เพราะหลายครั้งมุมมองที่มีต่อคนอื่นนั้น มักมาจากในหัวของเรามากกว่าความเข้าใจอย่างถ่องแท้ คนเราล้วนแตกต่างกัน การยอมรับตัวตนที่แท้จริงซึ่งกันและกัน ย่อมเป็นสิ่งที่สวยงาม
三浦さん、BL 本貸してよ。
僕も三浦さんのこと理解したいから。
จุนอันโด รับบทโดยฟูจุ คามิโอะหนุ่ม soft boy จากซีรีส์ Love and Fortune ลองเสี่ยงรัก เขาไม่ได้อ่านนิยายต้นฉบับ และไม่ได้ดูเวอร์ชันซีรีส์เพื่อมอบการแสดงอันสดใหม่ และเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ซึ่งเขาก็เป็นตัวเลือกแรกตั้งแต่ตอนที่ผู้กำกับโชโกะเขียนบท เนื่องจากสามารถถ่ายทอดความมืดมนและความลึกลับ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่แสดงความรู้สึกอย่างซื่อตรง
僕は。
今さら嫌いにもなれない私はどうしたらいいの？
ซาเอะ มิอุระ รับบทโดยอันนะ ยามาดะ นักแสดง cute girl เจ้าของรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากเทศกาลภาพยนตร์โยโกฮาม่าครั้งที่ 41 จาก Little Love Song และเคยขึ้นจอขึ้นกับฟูจุใน Suicide Forest Village ป่าผีดุ ด้วยความที่เป็นสาววายและอยู่ชมรมศิลปะสมัยมัธยม เหมือนกับซาเอะเป๊ะทำให้เธอสามารถเข้าถึงบทได้อย่างไร้ที่ติ
だからって諦めたくない。僕もそういう幸せが欲しいって思ってしまうんだ。
私はビールが大好きです。
ありがとう。僕も三浦さんが大好きだ。
What She Likes ฉันวาย นายเกย์ขอหัวใจอย่าเซโน 19 พฤษภาคม ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณเคยตกหลุมรักใคร ทั้งที่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า ถ้าคุณรักหนังญี่ปุ่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดู ภาษาไทย